อยากเลื่อนตำแหน่งเจ้านายจะเอ็นดูไหม เลือกไพ่นะคะ3กอง1หมายเลข ท่านที่เลือกกองที่1ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะคะงานหนักที่เราทำผลงานที่เราทำความพยายามของเราได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งชัวร์ๆเจ้านายเอ็นดูนะคะ The Chariot ข้ามขั้นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งข่าวดีในเรื่องงานอยู่แล้ว Magician ไม่ต้องห่วงความสามารถโดดเด่นกว่าใครนะคะผลงานสิ่งที่เจ้านายเล็งเห็นเขามีเกณฑ์การพิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับเงินเดือนให้แน่นอน ส่วนท่านที่เลือกกองที่2ยังนะคะสำหรับท่านที่เลือกกองที่2ยังไม่ได้เลื่อนขั้นหรือแม้แต่การพิจารณาถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์หรืออะไรก็ตามอาจจะได้เปอร์เซ็นต์ที่ตัวเราเองอาจจะไม่ถูกใจนักเท่าไหร่หรือตัวเราเองรู้สึกว่าการประเมินหรือแม้แต่เปอร์เซ็นต์เงินเดือนอาจจะไม่ค่อยยุติธรรมอันนี้เป็นความรู้สึกในใจเรานะคะจะเป็นประมาณนั้นเนาะอาจจะยังไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่กองที่3มีโอกาสอยู่แต่ถ้าได้เลื่อนตำแหน่งยังอยู่ตำแหน่งเดิมสำหรับท่านที่เลือกกองที่3นะคะเจ้านายถ้าจะเอ็นดูเราเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ให้เลื่อนขั้นแต่จะเอ็นดูในการให้งานเพิ่มนะคะสำหรับท่านที่เลือกกองที่3นะจ๊ะ สำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์สายมูแบบนี้นะคะติดตามช่อง Mu-Station ไว้ด้วยนะคะทุกช่องทางแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ